ขอบคุณค่ะ คุณแม่วิชิตาขอให้แม่มีความสุข
ให้แม่มีความสุขมากๆเลยนะคะ
มากๆเลยนะคะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการเลยนะคะ
สิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการเลยนะคะ ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเลยนะคะ
ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้กราบขอบพระคุณออเดอร์ผลไม้จากคุณแม่วิชิตานะคะ วันนี้ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะ แม่จ๋าเนื่องจากว่าฝนฟ้านะคะ พายุนะคะ ตอนนี้ก็ฟ้านะคะ ฟ้า น่ากลัวมากเลยนะคะ
แรก
แม่ควานก็จะป้อนให้คุณแม่นะคะ เป็น
แรก
ฟ้าแลบนะคะ วันนี้จะป้อนให้คุณแม่เลย12ตะกร้านะคะ สาธุบุญกับคุณแม่วิชิตาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ
ไปแล้ว
ชมพู
จุกๆเลย ค่อยๆนะอย่ารีบ ตะกร้านะ เดี๋ยวเราจะป้อนให้พี่สร้อยเพชรเลยนะคะ12ตะกร้าค่ะ พี่สร้อยขอบคุณค่ะสวยๆหน่อยเร็ว พี่สร้อยขอบคุณค่ะก่อน เสียงด้วย เสียงหน่อยค่ะ โอ้นะคะ กินอยู่นะคะ ไปเดี๋ยวจะเอาไปให้พี่สร้อยกันนะคะขอบคุณค่ะ ตอนนี้ลมก็แรงมากเลยนะคะ เราไปดูพี่สร้อยทานกันนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่วิชิตาด้วยนะคะ ที่คุณแม่เมตตาป้อนผลไม้เป็นกำลังใจให้พี่สร้อยเพชรนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะ เนื่องจากตอนนี้ลมฝนพายุนะคะ เริ่มมาแล้วนะคะ แม่จ๋าเสียงก็จะดังมากเลยนะคะ แม่ขวัญก็ ทำเป็นคลิปให้คุณแม่นะคะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอให้คุณแม่ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ร่ำรวยในหน้าที่การงานนะคะ คิดปรารถนาสิ่งใดก็สุขสมหวังดังใจปรารถนานะคะ ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่วิชิตาด้วยนะคะ ที่รักแล้วก็เอ็นดูเมตตาพี่สร้อยเพชรตลอดมาเลยนะคะ บุญกุศลนี้ก็ขอให้คุณแม่นะคะ มีแต่ความสุขนะคะ การงานการเงินราบรื่นนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายใดๆทั้งปวงเลยนะคะ วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญนะคะ ฟ้าแลบนะคะฝนฟ้าพายุช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ ตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณออเดอร์จากแม่ด้วยนะคะ ที่ให้พี่สร้อยเพชรได้ทานก่อนนอนนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยค่ะ โหลมแรงแล้วนะคะ แม่จ๋า ลมแรงมากเลยนะคะ
ลมแรงพัดหนูมาแล้ว พัดหนูไม่อยู่กับแม่
พี่สร้อยกินเสร็จเดี๋ยวก็จะลง
มีสมุนอยู่ข้างหลังพี่พลอยด้วย
เดี๋ยวก็จะ จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตนะคะ จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ สาธุบุญกับคุณแม่วิชิตาด้วยนะคะ ตอนนี้ลมฟ้าพายุมาแล้วค่ะแม่จ๋าแล้วเจอกันใหม่นะคะฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวพี่สร้อยเพชรด้วยนะคะ ค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ